สวัสดีครับ ข้อนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของ linear dependent ซึ่งเขาให้มาว่าถ้าเกิดเรามีเวกเตอร์1ลบ1 1 2 แล้วก็ 2 1 เนี่ย ให้เช็คดูว่าหรือไม่ก็แสดงให้เห็นว่ามัน linearly dependent ซึ่งอันนี้จริงๆก็ตอบได้ตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ คือ อ่ะนิยามก่อนนะ ถ้าอะไรก็ตามแต่เวกเตอร์ให้มาเนี่ย มัน linearly dependent ก็คือ มันสามารถประกอบกันน่ะ แล้วสร้าง ประกอบกันที่นี่คือเหมือนกับว่าอาจจะมีตัวค่าคงที่สักอย่างหนึ่งไปสเกลให้มัน เล็กขึ้นใหญ่ลง แล้วก็มาต่อกันต่อกันต่อกันแล้วเนี่ย สามารถวนกลับไปที่เดิมได้ไหม หรือก็คือมันสามารถประกอบกันเองได้ไหมด้วยการ ทำ linear combination กันนะง่ายๆ เพราะฉะนั้น ก็ดูง่ายๆครับว่าไอ้2 1เนี่ย ผมใช้1ลบ1กับ1 2เนี่ยประกอบให้มันเท่ากับตัวนี้ได้เห็นไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเอา1บวก1มันก็ได้2ใช่ไหมลบ1กับ2รวมกันมันก็ได้1อยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ตรงๆกันไม่ต้องมีค่าคงที่เลยก็เห็นอยู่แล้วว่ามันก็ linearly dependent กันแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นง่ายด้วยการแค่เอาไอ้นี่บวกไอ้นี่เท่ากับไอ้นี่ก็เสร็จแล้ว นะครับ